เรามาดูวิธีการถอดเบาะนะครับ เสียบกุญแจขัน อ่า ขันเสร็จดึงตูดมดขึ้นมาครับ อ่า พอดึงตูดมดออกมาแล้ว เห็นไหมครับ มันจะมีสลิงอยู่ตรงนี้ สายสลิงตัวหูเกาะ หูดึงตรงนี้ แล้วก็ดึงปึ๊ด พอดึงปึ๊ด งัดขึ้นได้เลยครับ อ่า มันก็จะหลุดออกมา โดยจะมีตัวเกี่ยวอยู่ตรงนี้ สองตัว ดึงออกมาได้เลย ส่วนวิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ เราดูสังเกตตัวนี้นะครับ ก่อนที่ใส่แล้วก็ใช้เขี้ยวสองเขี้ยวนั้น สอดเข้าไปข้างล่างใต้เหล็ก สองตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็ดันข้างหน้าให้สุด แล้วก็กดลง ใส่ตูดมดตัวนี้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะได้รถมาใหม่ ซึ่งยังใส่ไม่เป็น ผมจะบอกวิธีนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกได้มานี่เราต้องติดตั้งตัวล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ โดยหันลูกศรไปที่ด้านหน้ารถนะครับ ลูกศรต้องหันไปด้านหน้านะครับ ขันน็อตยึดให้แน่นนะครับ แล้ววิธีใส่ก็คือจับตูดมดมานะครับ ดูไหม เห็นหัวเกาะมันไหมครับ ที่เป็นยางนี่ครับ หัวเกาะตัวเนี้ย อ่าเราก็จับมา ยัดหัวเข้าไปที่ตัวล็อกที่เราขันไว้ อ่า ยัดหัวมันเข้าไปก่อน อ่า พอยัดหัวจนสุดนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้ อ่า แล้วมันจะเหลือฝั่งนี้ตัวค้ำสองตัวนะครับ เราก็ค่อยยัดตัวค้ำลงไป แล้วก็กดลง โอเคครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ